เอาแอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้ว มีน้ำแตงโมไหม
ไม่
มีไหมมีไหม
มีแต่น้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าให้พ่อหน่อยแก้วหนึ่ง
น้ำเปล่าเย็นๆตับกินใจนะ
ใช่ เอาน้ำเย็นๆชื่นใจหน่อยเร็ว
ปอนะ ปอนะ ไม่ได้ใส่นะปอนะ
มีไหมน้ำเย็นๆน่ะ ฮะ เอาถามกูปาก
นี่ไง
น้ำอะไรน่ะ
น้ำเย็นเย็นกินใจสุด น้ำเย็นเย็นกินใจสุด
เอาให้พ่อหน่อยแก้วหนึ่ง มีน้ำเย็นไหม
นี่
ไหนไหน
จะตักน้ำเย็นแต่แก้ว ตักน้ำเย็นแต่แก้วแล้วนะ
ตากใส่เลยโอ้ยน้ำอีหยังเนี่ย
น้ำเย็น
มาด่าเงียวใส่ไปเนี่ย
ว่า
โอ้ยบ่กินแล้ว พ่อบ่กิน ใส่เลย
ใจ
ใส่เยอะๆเลย
ใจเย็นกินหมดไหมน่ะ
โอ้ยบ่กินแล้วบ่กล้ากินแล้ว บ่แม่นมาด่าเงียวใส่แล้วบ่
บ่ตั้งเงียว
แม่นบ่
น้ำเย็นดูแต่มันแม่นเฮ็ดหยัง
ไหน
เดี๋ยว
โอ้ยน้ำคือคุณแท้
น้ำบุญดอก น้ำเป็นไต
น้ำเอียงเนี่ย
บ่ให้เบิ่ง
เอาว่ายน้ำไปแล้ว ว่ายน้ำไปแล้ว
บ่อยากให้เบิ่ง
ให้เบิ่งแหน่ <laughs> เอา น้ำเอียง
บ่ให้เบิ่ง
มาดาเชียงบิน
ต้องเบิ่ง
เชียงบินเชียงบินอยู่เทิงฟ้าพุ่นน่ะ เชียงบินเชียงบิน
บ่เห็น
เห็นบ่
บ่เห็น
ลุกขึ้นเบิ่ง ลุกขึ้นเบิ่ง
ก็ตายอ่ะ
เห็นบ่เชียงบินน่ะ
ก็เห็น
อยู่เทิงฟ้าพุ่นแล้วเชียงบินน่ะ
ก็เห็นเลย
เห็นไหม
บ้านตัวเยี่ยมบินไปสิ
ตัวซื่อๆ
เอา
ตัวอีหลาเสื้อบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไปก่อนนะบ๊ายบายเอ๊ะแล้ว
เอาสิไปไหน
เอ๊ะแล้ว
เศร้าเล่นแล้วบ่
เอ๊ะแล้ว
เอาคือเศร้าเล่นไว้แท้
เอ๊ะแล้ว เราเห็นแล้ว
ไปก่อนนะ